สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta วันโอวัน Channel นะคะกลับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ ก่อนสิเข้าไปฟังเรื่องเล่าชีวิตของ Tukta ที่มาอยู่อเมริกาเป็นจังไดเนี่ยค่ะ Tukta ก็สิขออ่า กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะเราก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่ที่กำลังสิเข้ามานำเด้อค่ะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้ Tukta คือเก่าเนาะค่ะเนาะอ่าเดี๋ยวก็มาเข้าเรื่องเข้าเล่ากันเลยเนาะค่ะเนาะก็คืออ่าที่ Tukta เคยเล่าไปเนาะค่ะเนาะ Tukta มาอยู่อเมริกาใหม่ๆเนี่ย Tukta ก็ได้อาศัยอยู่กับเมียเก่าสามีคนที่สองเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้มีพบพ้อเจอกับสามีอ่าเก่าคนแรกของแฟน Tukta ก็มีลูกเลี้ยงเนาะค่ะเนาะแล้วบัดที่นี่เรื่องมันมีอยู่ว่ามีมื้อนึงเนาะค่ะเนาะอ่าช่วงซัมเมอร์พวก Tukta สิพากันไปเวเคชั่นเนาะค่ะเนาะอ่าอันนี้เวเคชั่นนี่ก็สิไปเรือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ขอชี้แจงเด้อค่ะอ่าญาติแฟน Tukta เป็นคนซื้อตั๋วออกตั๋วให้ให้ครอบครัว Tukta กับแฟนไปเที่ยวเนาะค่ะแล้วลูกเลี้ยงก็สิไปนำเนาะค่ะปัญหาก็มีคือว่าเมียเก่าหมายเลขหนึ่งเนี่ยค่ะลาวอยากไปเที่ยวนำลาวก็โทรมาคุยกับแฟน Tukta เนาะค่ะว่าลาวสิไปเที่ยวนำประมาณนี้อ่าแฟน Tukta ลาวก็เลยฮะเราบ่มีคำเว้าคำสิเว้าลาวก็เลยมาคุยกับ Tukta ก่อนว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีเนี่ยเมียเก่าฉันว่าสิไปนำไปกับลูกแล้วเขาก็เว้ากับลูกเขาลูกผู้หญิงนะคะคือลูกผู้หญิงนี่ถ้าแม่เว้าอีหยังเขาก็สิฟังเขาสิเชื่อแม่เขาสิตามใจแม่คือเด็กคนอ่าลูกเลี้ยงนี่เขาเป็นผู้หญิงที่นิสัยอ่อนไหวอ่อนโยนประมาณนี้ค่ะถ้าผู้ใดเว้าอีหยังคือเขาสิบ่ค่อยอยากขัดประมาณนี้เนาะแม่เขาบอกว่าแม่เขาอยากไปนำเขาก็บอกว่าโอเคนี่ล่ะค่ะก็เลยเป็นปัญหาเนาะเดี๋ยว Tukta สิเล่าให้ฟังเด้อค่ะอ่าแฟน Tukta กับ Tukta ก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยบ่ได้แล้วสิให้เขาไปนำบ่ได้เดะแบบนี้แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิตอบปฏิเสธจั่งใดเนาะค่ะเพราะว่าทางแม่แฟน Tukta กับพี่สาวแฟน Tukta เนี่ยเขาก็บ่ได้ขัดเขาบ่ได้มายุ่งนำแล้วแล้วแต่สิไปหรือบ่ไปเพราะว่าถ้าไปเมียเก่าลาวก็ต้องซื้อตั๋วเองเนาะค่ะเนาะแต่พวก Tukta เนี่ยเขาซื้อตั๋วให้แล้วซึ่งสิบอกยกเลิกมันก็น่าเกลียดก็มีคุยกันอยู่ว่าสิยกเลิกดีบ่ประมาณนี้ล่ะก็เลยคุยกันว่าถ้ายกเลิกมันก็สิเสียน้ำใจของเขาเจ้าเราก็เลยถามว่าแล้วเมียเก่าเธอซื้อตั๋วไปเขาบ่ทันได้ซื้อแต่ว่าเขาถามเขามาถามก่อนว่าเขาสิไปนำเด้อประมาณนี้ล่ะบ่ต้องเป็นห่วงลูกสาวประมาณเนี้ยเขาสิไปนำเรา Tukta ก็เลยสิขอชี้แจงหน่อยนึงคือซัมเมอร์ช่วงนี้น่ะมันเป็นซัมเมอร์อ่า week ของพวก Tukta ที่จะต้อง spend time กับเด็กน้อยมันบ่แม่นซัมเมอร์ของลาวประมาณนี้เนาะก็คือแบ่งกันค่ะซัมเมอร์นี่ลูกคนนี้ต้องอยู่กับอ่าแม่ซัมเมอร์นี่ลูกคนนี้ต้องอยู่กับครอบครัว Tukta ประมาณนี้ล่ะค่ะแล้วซัมเมอร์ที่สิไปเที่ยวนี่เด็กน้อยมันต้องเด็กน้อยเขาต้องอยู่กับพวก Tukta มันเป็นคิวของพวก Tukta เว้าง่ายๆเนาะค่ะแต่ว่าเมียเก่าหมายเลขหนึ่งลาวสิไปนำประมาณนี้ล่ะค่ะเราเล่าก็บอกอยู่ว่าสามีลาวบ่ไปนำมันก็แม่นอยู่แล้วล่ะค่ะสามีลาวบ่ไปนำอยู่แล้ว Tukta อันนี้ก็ดีอยู่ค่ะที่อ่าแฟน Tukta เรามาเว้าเรามาคุยให้ Tukta ฟังก่อนมาปรึกษาว่าสิตัดปัญหานี้จั่งใดดีเนาะค่ะเนาะก็คือเว้าง่ายๆว่าแฟน Tukta เราบ่อยากให้เมียเก่าเราไปเที่ยวไปเวเคชั่นนำนั่นเองเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้ก็เลยปรึกษากันก็เลยนึกออกท่านผู้ชม โอ้ยนึกออก ลูกเลี้ยง Tukta เนี่ยค่ะสองคนนี่ล่ะคือสิตัดปัญหาได้เนาะค่ะ ก็เลยเอิ้นลูกเลี้ยงมาคุยเนาะค่ะเนาะอ่า ว่าเอิ้นลูกเลี้ยงมาขอร้องเว้าง่ายๆว่า อ่า ไปเที่ยวครั้งนี้น่ะบ่ต้องให้แม่เธอไปได้บ่เพราะว่าพวกฉันบ่ต้องการอยากให้แม่เธอไป คือแบบพวกเธอคิดเบิ่งเด้อก็คือพ่อเพิ่นนี่ล่ะค่ะเว้า สามี Tukta เว้า พวกเธอคิดเบิ่งเด้อฉันเลิกกันกับเขาไปแล้ว ฉันก็บ่อยากให้เขามายุ่งวุ่นวายอิหยังกับครอบครัวฉันหลายเกินไปมากเกินไป เพราะที่ผ่านๆมานี่มันก็หลายแล้วประมาณนี้เนาะก็อธิบายให้ลูกเขาฟังบัดลูกผู้หญิงเขาก็เลยว่า โอเคซั้นเดี๋ยวฉันสิบอกให้แม่ฉันยกเลิกประมาณนี้ล่ะ อ่า ลูกสาวนี่ก็มีการเสียใจ upset อยู่แต่ว่าเขาก็โอเคอ่า
นั่นละเนาะค่ะเนาะ
ก็บอกลูกผู้ชายนำลูกผู้ชายก็โอเค นี่แหละค่ะท่านผู้ชม พวก Tukta นึกออกว่าลูกชายลาวเนี่ย ถ้าเกิดว่าลูกเลี้ยง Tukta นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกเลี้ยง Tukta ไปเว้าอีหยังกับแม่เขา สั่งอีหยังบอกอีหยังเนี่ยค่ะ แม่เขาเนี่ยสิเฮ็ดตามทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ อันนี้ก็ได้ผลเลยค่ะ นั่นล่ะ ลูกชายลาวก็เลย โทรคุยกับแม่ แท็กบอกแม่เนาะ แต่ว่าลูกชายลาวนี่ก็เว้ารุนแรงเกินไปกับแม่เขาอยู่ ก็เฮ็ดให้เมียเก่าแฟน Tukta เนี่ยค่ะ เลาน้อยใจเลาเสียใจเลาก็เลยแท็กมาบอกแฟน Tukta อยู่ว่า เป็นหยังลูกชายลาวน่ะ คือเว้าจากับลาวบ่ดีจั่งซี้ เออ ถ้าบ่อยากให้ลาวไปนำก็คือบ่บอกดีๆ Tukta รู้นิสัยลูกเลี้ยง Tukta น่ะค่ะ ถ้าเขาโมโหอิหยังยิ่งถ้าเป็นเรื่องพ่อแม่ทะเลาะวิวาทกันตกลงกันบ่ได้เนี่ย ลูกเลี้ยง Tukta เนี่ยลูกชายเนี่ย เขาสิเป็นคนเว้ารุนแรงเนาะค่ะเนาะเว้าให้แม่เขาเสียใจ แต่ว่าพวก Tukta ก็ขอขอบคุณ <laughs> ลูกเลี้ยง Tukta คนที่เป็นผู้ชายคนแรกนะคะ ที่สามารถเว้าให้เมียเก่าแฟน Tukta หรือว่า
แม่เขา
ยกเลิกการไปเที่ยวเวเคชั่นกับพวก Tukta ครั้งนี้ได้เนาะค่ะ เป็นจั่งใดคะท่านผู้ชมฟังเรื่องนี้แล้ว มีความรู้สึกอีหยังจั่งใดกะเขียนคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ที่รับฟังเรื่องเล่าวชีวิตของ Tukta แล้วเนาะค่ะเนาะมีความคิดจั่งใดก็เขียนมาเนาะค่ะเนาะอ่า คลิปวิดีโอนี้ Tukta ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะก็คือ อ่าเรื่องนี้ พวก Tukta ก็ได้ลูกชายลูกเลี้ยงหรือว่าลูกสาวลูกเลี้ยงนี่แหละค่ะซอย ซอยให้แม่เขายกยกเลิกความคิดที่สิไปเที่ยวนำถือว่าดีใจหลายค่ะ คือแบบโล่งอกไปเลยค่ะ เขาก็บอกว่าโอเค เขาบ่ไปแล้วประมาณนี้เนาะนี่แหละค่ะ Tukta ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็มาคุยกันในคลิปต่อไป แล้วก็มารอฟังว่าคลิปต่อไป Tukta สิเอาเรื่องเล่าชีวิตของ Tukta อีหยังมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะจังใดก็อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวป๋าอย่าฟ้าวปล่อยกันเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอ Tukta ขอจบไว้ส่ำนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ